สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้คุณนลูก อีสานครับพาพี่น้องมาตำบักหุ่งครับบ้านพักอาจารย์มื้อนี้ ใส่พริกหลายบ่เนาะนี่เนาะใส่หลายปานใด
กำหนึ่งพอละ
ป้าเป็นตาเผ็ดแต่บ่นะ อยู่ในนี่ก็มีนะครับ อันนี้อาจารย์นะครับนี่
ตำเลยใช่ไหม
ค่ะตำเลยค่ะ
ฮะวันนี้อาจารย์ออก YouTube ด้วยใช่ไหม
ครับ อาจารย์ตำเอง
นี่
<laughs> อาจารย์จะตำเองใช่ไหมครับ
ไออะไรนะ กระเทียมอยู่นั่นหน่อยเอาให้อาจารย์หน่อย
เอา เยอะไหมครับ แค่นี้พอ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไป
ครับ มื้อนี้อาจารย์ลงมือเองครับนี่
ตำเจียวตำเจียวตำเจียว
ส้มตำนะครับ
ให้จังไดมาที่นี่
ฝีมืออาจารย์หนุ่มนะครับ
ใส่ยังอีก ใส่มะเขือเทศใช่ไหม
ครับ
ใส่ไปลูกนี้แหละไม่ต้องซอย
ทำไมครับอาจารย์ถึงใส่เป็นลูกครับ
เออนั่นแหละ
มันทำไมต้องใส่เป็นลูกอย่างนี้ครับอาจารย์
เออน่ะขี้เกียจซอย <laughs> แล้วก็เอาไอ้ครกไอ้ให้มันแตกก็พอละ ขาดอะไรอีกคราวนี้ ขาดมะนาวใช่ไหม
มะนาวครับ
นี่เอาอันนี้ให้จานหน่อยลูก ไอ้อะไรนะ มะเขือ อันนี้ก็ใส่ไปนั่นเลยแล้วก็เอาสากครกไอ้จ้ำเอาให้มันแตกอย่าไปบีบ
มันไม่ขมเหรอครับอาจารย์
ผมช่างมันกินได้ก็กินกินไม่ได้ไม่เป็นไร
เททิ้งครับ
นี่ก็ เด็ดเด็ดลงไปนะ ตำนิดนิดพอแล้วก็อันนี้อะไร มะเขือเปราะใช่ไหม
เสียบบนน้องพี่น้องเลย เหมือนอาจารย์บอกนะครับกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งนะครับ
นี่
ทำไมต้องใส่มะเขือเปราะครับอาจารย์
เราใส่ไปงั้นแหละไม่รู้เขาบอกเคยเห็นเขาใส่แล้วก็ใส่ให้มันครบ แต่ตอนกินมาก็เขี่ยทิ้งเหมือนเดิม นี่น้ำปลาแดกปิด โฆษณาก่อนเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราใช้ยี่ห้ออะไร พอยังพอละ
พอแล้วครับ
เยอะเกินมันจะเค็ม ขาดใส่อะไรอีกคราวนี้น้ำตาลไม่ต้องใส่นะฮะตามเรา
ไอ้ผงชูรสแล้วครับอาจารย์
ผงชูรสไม่ต้องใส่ใส่ไปแล้วเขาไม่รู้หรอกว่าเราใส่ตั้งแต่ต้น
ติดครับ
อันนี้อะไรมะละกอ
มะละกอครับ
ใส่ไป
ใส่เยอะไหมครับ
พอแล้วใส่แม่งหมดเลย
<laughs>
มันจะ เครื่องเราจะพอไหมลูก
พอครับ
พอนะ
แต่แซ่บเลยพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ทำไมมันหอมมันหอมปลาร้าอยู่เลยถ้าครกแตกกลางรายการก็อย่าว่ากันนะเพราะว่าอาจารย์เป็นคนตำแรง
นี่นะครับ นี่ครับ
ตำแห้ง
ฝีมืออาจารย์หนุ่มเลยนะครับนี่จากคณะรัฐศาสตร์เลยนะครับ
ดังข้ามคืนใช่ไหมไอ้โนต
ดังแน่นอนครับอาจารย์
มานี่มาชิม พร้อมละ
แซ่บเวอร์ค่ะอาจารย์
เอาชิมลูก
ชิมชิม
แซ่บพี่น้อง
แซ่บไหมเอาดีๆนี่
อาจารย์ผมขอชิมหน่อยครับ
แซ่บค่ะ มั่วหรอก รสนี่ล่ะ
อร่อยแล้วครับอาจารย์ แซ่บครับพี่น้อง
โอ้ฝีมือค่อยเนี่ยมันแน่นอนเนาะ
สุดยอดครับ นี่พี่น้องมูมากแล้วครับ
มันมีเทคนิคด้วยเวลาจะให้มันแซ่บมันขูดเนี้ย ให้กินขี้เขียงด้วยขี้คกด้วย เนี่ยขูดไปให้มัน
อันนี้มันเป็นหินใช่ไหมครับ
ช่างมัน เนี่ยเวลาจะให้มันแซ่บต้องขูดขูดขูด
สองไฟสอง
เรียบร้อยจบ
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
เดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง คุณ
จะแซ่บค่ะพี่น้อง
ต่อไปตำแตงเอาตำถั่วไงลูก
โอ้ตำถั่วใช่ไหมครับ
เอาตำหุ้งน้อยก่อน